สถานีกินอยู่เป็นสาระการใช้ชีวิตรอบด้าน three sixty degree tips of life here.
ร้อย plus Podcast ที่จะชวนคุณไปค้นหาความลับในการมีสุขภาพดี และชีวิตที่ยืนยาวไปด้วยกัน
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กันในช่วงโควิดระบาดที่ค่อนข้างที่จะกลับมาเป็นสถิติสูงสุด เมื่อเช้านี้วันที่กำลังอัดเสียงนี้ก็ขึ้นไปถึง หกพัน อัตราการเกิดโรคระบาดเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่มนุษย์ปักหลักเป็นชุมชนเกษตรกรรมก็เริ่มมีโรคระบาด เข้ามากระจายตัวกันในหมู่ชุมชนที่อยู่กันเป็นกลุ่ม ทำให้อายุขัยของมนุษย์เนี่ยสั้นลง เราวันนี้เราก็เลยจะมาชวนคุยกันสนุกสนุก ไม่โฟกัสถึงเรื่องของโรคระบาดที่มีแต่ข่าวเครียดๆกันอยู่ทุกวัน วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคนเราจะมีอายุยืนยาวได้เท่าไหร่ วันก่อนได้มีโอกาสดูสารคดี Explain เรื่องอายุที่ยืนยาว เขาก็บอกว่า มนุษย์น่าจะมีอายุได้สักเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เรามีการคำนวณจากเซลล์ของเรา คือเซลล์เนี่ยทุกครั้งที่มีการแบ่งตัวก็จะ เสื่อมสภาพลงไป เขาก็คำนวณกันว่าโดยเซลล์ของมนุษย์ตั้งแต่แรกเริ่มปฏิสนธิเนี่ย จนกระทั่งเป็นวัยรุ่นแล้วก็เริ่มเสื่อมสภาพไป ควรจะมีตามหลักวิทยาศาสตร์วิชาการน่าจะมีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบปี นั่นก็คือในอดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้ก็มีแนวคิดบอกว่าจริงๆแล้วเซลล์ของมนุษย์น่าจะอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ก็มีคนมาชวนคุยมาชวนดูรายละเอียดกันในถึงเรื่องนี้ว่ามันมีความเป็นไปได้ มากน้อยขนาดไหน ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ก็มีคนที่มีอายุเกินร้อยปีถูกบันทึกเอาไว้ทั้งในอารยธรรมของจีน จีนเนี่ยมีบันทึกเป็นหลายร้อยกว่าปีอายุหนึ่งร้อยหกสิบปี สองร้อยปีก็มีแต่ว่า หลายๆคนก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการบันทึกที่คลาดเคลื่อนไม่น่าจะมีชีวิตที่ยาวนานขนาดนั้น แต่ว่าร้อยกว่าปีเนี่ยมีบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์เยอะมากทางด้านโรมันก็มีบันทึกอยู่ในจารึกของหลุมศพของโรมันในช่วงประมาณต้นๆคริสตศตวรรษที่ สี่ร้อย ยุคอาณาจักรโรมันก็มีบันทึกจารึกอยู่ในหลุมศพของวินซิสแอนนิสซี ที่แกเขียนอยู่ในแผ่นฝังศพของเขาว่า เขาเนี่ยมีชีวิตอยู่หนึ่งร้อยปีถ้าแปลเป็นภาษาไทย ก็จารึกอยู่ที่หลุมฝังศพในช่วง สี่ร้อยสิบ เอ ดี ก็คือ ช่วงหลังจากคริสตศักราชที่ สี่ร้อยสิบ คราวนี้เขาก็กลับมาดูอายุเฉลี่ยของมนุษย์เนี่ย ใน อดีตที่ผ่านมามนุษย์เองไม่ได้มีอายุเฉลี่ยที่ยืนยาวอย่างปัจจุบัน อย่างปัจจุบันเราจะรู้ว่าผู้หญิงจะมีอายุเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า ผู้ชายก็อายุน้อยกว่าหน่อย เจ็ดสิบสอง นี่คืออายุเฉลี่ยของทั่วโลกแต่ละประเทศ แต่ละท้องถิ่นก็จะต่างกันไป แต่ในประวัติโบราณเนี่ย มนุษย์มีอายุเฉลี่ยที่สั้นมากก็คือ ถ้าช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมาประมาณคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย อายุเฉลี่ยของทุกๆประเทศทั่วโลกทุกๆภูมิภาคของมนุษย์จะอยู่แค่ สี่สิบ ปีแค่นั้นเอง ในยุคที่ก่อนไปจากนั้นอีก อายุเฉลี่ยของบางประเทศบางกลุ่มบางชุมชนก็อยู่ประมาณ สามสิบ ปี ไม่เกิน สี่สิบ บางที่อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบ กว่า สาเหตุหลักที่มนุษย์มีอายุเฉลี่ยน้อยในสมัยก่อน หนึ่ง ก็คือช่วงแรกเกิดถึง ห้า ขวบมีอัตราการเสียชีวิตเยอะมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไปหักเกณฑ์เฉลี่ยออกไป จะมีอัตรารอดบางทีแทบจะ หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อหก ก็คือเกิดมาด้วยสภาพภูมิอากาศด้วยสภาพความเป็นอยู่ที่ไม่ได้อุดมสมบูรณ์อย่างในปัจจุบันทั้งในเรื่องอาหารน้ำสุขอนามัยต่างๆทำให้อัตราการรอดชีวิตของเด็กต่ำในขณะที่เมื่อมีอาการบาดเจ็บหนัก ส่วนมากก็จะเสียชีวิต เนื่องจากการแพทย์เองก็ยังไม่ได้เจริญก้าวหน้าและ ที่สำคัญก็คือจะมีการเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ๆอยู่ตลอดเวลา เช่น โรคฝีดาษไข้ทรพิษหรือในประวัติศาสตร์ก็จะมีจารึกอย่างเช่นอหิวา อย่างไข้หวัดใหญ่ หรือไม่แน่โควิดก็อาจจะมีมา มีบางสำนักวิจัยมีบางมหาลัยก็มีหลักฐานว่าโควิดมีมา สองหมื่น ปีละ ก็คือ เอ่อเขาก็ไปตรวจตัวโปรตีนของไวรัสที่ในซากอะไรต่างๆก็ก็มีหลักฐานเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ว่ามันจะมีมานานแล้วมันก็อาจจะเป็นไวรัสที่ระบาดตั้งแต่ในสมัยก่อน รวมถึงไข้หวัดใหญ่ครั้งใหญ่ที่มีบันทึกก็ฆ่าชีวิตไป ห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกติดหนึ่งในสาม หรือโรคระบาดครั้งใหญ่ๆในอดีตเท่าที่มีบันทึกก็จะฆ่าชีวิตคน นอกจากนั้น ในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมา ก็จะเป็นช่วงที่มนุษย์มีอารยธรรมที่มั่งคั่งมั่นคงขึ้นก็จะมียุคที่เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคสงคราม ถ้าเราดูประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะยุโรปหรือเอเชียก็จะมีการทำสงครามกันอยู่ตลอดเวลาชายวัยที่สมควรก็จะถูกเกณฑ์เข้าไปรบ แล้วก็จะมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงมาก ในสงครามหลายๆอันอย่างสงครามถ้า เราเคยดูประวัติศาสตร์ของจีนที่รวมกันสามก๊กก็ก็ส่วนหนึ่งก็คือจินซีแคว้นฉินกับแคว้นเจ้ารบกันเป็นเวลา สามสี่ ชั่วอายุคน ครั้งก่อนล่าสุดที่จินจะรวบรวมแคว้นได้ทั้งหมด ก็ไปเข้าตีแคว้นเจ้ายกทัพไป หกแสน คน หกแสน คนของคนสมัยก่อนเนี่ยต้องถือว่าเป็นกองทัพชนิดที่มหึมามาก อย่างอเล็กซานเดอร์เองมีทางยุโรปมีกองทัพอยู่เพียง สามหมื่น กว่าคนที่ตั้งกองทัพของมาซิโดเนียแล้วก็ ออกไปตีค่อยๆตีรวบรวมทหารไปเรื่อยๆจนยึดได้ค่อนโลก เพราะฉะนั้นอย่างจีนอย่างเงี้ยก็มีอัตราการเสียชีวิตที่สูงมากในแง่ของสงคราม ถ้าเทียบความยิ่งใหญ่ของจีนกับยุโรป ที่ผ่านมาจีนจะยิ่งใหญ่กว่าในแง่ของเทคโนโลยีกำลังคนจำนวนคนภูมิประเทศถ้าเราจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างอิตาลีในยุคที่รุ่งเรืองอย่างเมืองฟลอเรนซ์เองก็มีทหารอยู่เพียง สองถึงสาม พันคน ประจำเมืองเวลาเมืองต่างๆของอิตาลีเนี่ย รวมรบกับฟลอเรนซ์เข้าไปตี เนเปิลก็มีหลักพันรวมทั้งประเทศก็เป็นหลักหมื่น แต่จีนเนี่ยแคว้นเดียวยกไปแคว้นหนึ่งนี่หกแสน หลังจากสูญเสียล้มตายกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ใช้เวลาฟื้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็ยกทัพใหม่ หกถึงเจ็ด แสนคนเข้าไปรวบรวมแคว้น นั่นก็คือ ประชากรส่วนใหญ่ ก็จึงมีอายุเฉลี่ยที่ไม่ได้ยืนยาวนักทั่วโลกก็ประมาณเมื่อสองร้อยปีที่ผ่านมาก็เฉลี่ยอยู่ที่สี่สิบปี ร้อยปีถัดมากราฟก็เพิ่งเชิดขึ้นอายุเฉลี่ยของคนเพิ่งเริ่มสูงขึ้นเมื่อร้อยปีที่ผ่านมานี่เอง สาเหตุที่ อายุเฉลี่ยของคนได้สูงขึ้นก็คือ หนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องกิน คนเริ่มมีน้ำที่สะอาดบริโภคมีระบบสาธารณูปโภคน้ำประปาน้ำที่สะอาดเข้ามาใช้โภชนาการที่สะอาด อาหารได้ถูกพัฒนาขึ้นมีการปศุสัตว์ที่เลี้ยงที่สะอาดขึ้นสุขอนามัยที่ดีขึ้น คนเริ่มรู้ว่าเชื้อโรคเป็นจุดกำเนิดให้เกิดโรค มีการแพทย์ที่เริ่มเข้าไปกำจัดเชื้อโรคเป็นแนวคิดที่ใช้รักษาโรคมาเมื่อเวลาร้อยกว่าปีที่ผ่านมา รวมกระทั่งถึงการคิดค้นวัคซีน ที่มีบทบาทสำคัญที่ช่วยลดโรคระบาดรุนแรง ให้หายไปจากโลกได้อย่างเช่นฝีดาษไข้ทรพิษโปลิโอหรือ โรควัณโรคต่างๆเนี่ยก็จะเป็น จุดกำเนิดเมื่อจากร้อยปีที่ผ่านมาที่เริ่มมีวัคซีน รวมถึงยาที่ฆ่าเชื้อคนก็มีสิ่งมหัศจรรย์ว่าแต่ก่อนนี้เราใกล้จะตายเราก็จะถูกปล่อยให้ตาย แต่ในปัจจุบันเราใกล้จะตายเรากินยา แล้วเราก็มีชีวิตต่อไปได้ อย่างเช่นเราเป็นโรคสโตรก หรือหลอดเลือดอุดตันถ้าเราไปโรงพยาบาลทันภายในสามชั่วโมง โอกาสรอดชีวิตก็จะสูงแพทย์ก็จะให้ยาขยายลิ่มเลือดให้ยาขยายหลอดเลือด บางคนที่ไปได้ไวในจุดที่อุดตันไม่ได้มากก็สามารถกลับฟื้นตัวมาเป็นปกติได้หรือโรคอุดตันในหัวใจหรือมีเทคโนโลยีในการผ่าตัดขยายหลอดเลือดขยายบายพาสเส้นเลือดใส่ขดลวดพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ ช่วยให้คนมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ในขณะที่สุขอนามัยที่เรารู้จักเชื้อโรคเราก็มีการใช้สบู่เข้ามาทำความสะอาดตัวเข้ามาล้างมือ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดร่างกายก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร ไม่ให้เชื้อโรคมาหมักหมมมากตอนที่เรานอน สุขอนามัยพวกนี้สมัยก่อนไม่มีคนเราก็นอนหมกนอนเอ่ออาจจะล้างหน้าล้างมือน้ำเปล่าแล้วก็ ยิ่งถ้าเกิดเป็นในช่วงภาวะที่แล้นแค้นกันดารก็จะเป็นภาวะที่คนก็จะมีโรคระบาดมาก เนื่องจากภูมิคุ้มกันคนเวลาที่มีภาวะที่ขาดแคลนอาหารขาดแคลนทุรกันดารเนี่ยภูมิคุ้มกันคนก็จะต่ำก็เป็นหน้าของโรคระบาดปัจจุบันก็เทคโนโลยีพวกนี้ก็จะทำให้คนที่เรียกว่ามีสุขอนามัยที่ดีขึ้น นั่นก็ทำให้เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้คนที่มี ชีวิตที่ยืนยาว โดยเฉลี่ยแล้วปัจจุบัน อัตราเฉลี่ยของคนก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ปีซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าในอนาคตจากเนี้ยตอนนี้บางประเทศก็มีแล้วอย่างเวลส์อย่างแถบสแกนดิเนเวียแถบญี่ปุ่นก็จะถึงแปดสิบกว่าแล้วแต่เฉลี่ยของโลกมันยังอยู่เจ็ดสิบกว่า นั่นก็หมายความว่าเขาบอกว่าด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์สุขอนามัย สิ่งต่างๆในปัจจุบันเทคโนโลยีก็จะทำให้อายุเฉลี่ยของคนเนี่ยน่าจะยาวขึ้นไปถึงแปดสิบสองปี ถ้าเรามองเลขแปดสิบปี ในอนาคตที่เราจะไปถึง มันก็เท่ากับแค่ สองในสามจากการศึกษาว่าเซลล์ของมนุษย์ น่าจะมีอายุได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีเพราะฉะนั้น สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง เราก็แค่มีเทคโนโลยีแล้วก็มีปัจจัยเรื่องการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นยังทำได้แค่สองในสามแล้วอะไรล่ะเขาก็จะไปมองกันต่อว่าที่มันสามารถที่จะทำให้คนมีอายุยืนยาวได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี หรือร้อยกว่าปีตามที่เซลล์มนุษย์ควรจะมีอายุในการแบ่งตัวถึง เขาก็ไปศึกษาแนวคิดวิทยาศาสตร์ของเรื่อง anti-aging ของเรื่องอายุวัฒนะก็เป็นเทรนด์ในการศึกษาเป็นเทรนด์ในการลงทุนการวิจัยของโลก มีนักธุรกิจมี funding มีกองทุนมากมายที่ให้เงินทุนในการ ที่เข้าไปศึกษาเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างแค่ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางที่ทำให้ผิวหน้า ดูเต่งตึงอ่อนเยาว์กว่าวัยก็มีมูลค่ามากกว่า สองหมื่น ล้านเหรียญต่อสหรัฐต่อปี ก็หมายความว่านั่นเป็นแค่ปลายเหตุ เอาครีมมาทาตรงหนัง เพื่อให้มันตึงให้มันใส ดูดีให้มันย่นน้อยลงแต่เซลล์ต่างๆในร่างกายมันก็ยังแก่ชราไปตามปกติยังมีมูลค่ามากมายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นในแง่ธุรกิจแล้วถ้าเกิดคนที่วิจัยค้นพบยาอายุวัฒนะที่ทำให้คนมีอายุยืนยาวหรืออ่อนเยาว์ลงไปได้ ก็น่าจะเป็นธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลก็เป็นจุดที่ นักลงทุนแล้วก็กองทุนต่างๆให้ความสนใจในปัจจุบันเราจะเห็นคำว่า anti-aging wellness center พวกนี้เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา มากกว่าเรื่องแค่โรงพยาบาลที่เข้ามารักษาอาการเจ็บป่วยละ ทีนี้ เขาก็ไปดูแล้วเขาก็ค้นพบว่าคนส่วนใหญ่ที่ชราในปัจจุบันนี้ไม่ได้ตายเร็วจริงมีอายุยืนยาวมากขึ้นเฉลี่ยมากขึ้นกว่าแต่ก่อนจริงแต่ส่วนใหญ่จะมีโรคเข้ามาเป็นส่วนประกอบในความชราด้วย โรคในที่ว่านี้ก็คือเขาเรียกว่า chronic disease หรือ non communication disease ก็เป็นโรคระบาดติดต่อที่ไม่เรื้อรังโรคที่ไม่เรื้อรัง ถ้าเราจะรู้รู้อยู่ว่าโรคพวกนี้จะเป็นโรคที่มาคู่กับคนแก่วัยชราก็จะมีทั้งเรื่อง โรคมะเร็งโรคหัวใจโรคหลอดเลือด โรคอัลไซเมอร์ โรคเบาหวานพวกนี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับความชราของคนในยุคปัจจุบัน ซึ่งในสมัยก่อนคนในยุคก่อนเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมาก็จะไม่มีโรคพวกนี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเงินสวัสดิการในการดูแล Healthcare Cost สำหรับผู้สูงอายุอยู่กับโรคพวกนี้ ก็หมายความว่าคนที่อายุยืนในปัจจุบันก็ไม่ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ดังนั้นสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบันก็จะเป็นสังคมที่มีค่าใช้จ่ายสูงไม่มี productivity หมายความว่าคนที่สูงอายุก็ไม่ได้ทำงานและไม่ได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ได้มีกิจกรรมในการที่จะหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจมีแต่เรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเงินแล้วก็รัฐบาลก็จะต้อง support ในแง่ของค่าดูแลสวัสดิการรวมถึงเงินที่ใช้จ่ายสูงมากก็คือการรักษาพยาบาล นั่นก็เป็นปัญหาว่าเราอายุยืนขึ้นแต่ไม่ได้มีสุขภาพที่ดี ดังนั้นสิ่งที่พบเขาก็เลยเข้าไปดูอีกว่าอ้าวแล้วมันมีคนตรงไหนในโลกไหมที่มันอายุยืนแล้วมันแข็งแรงแล้วก็ไม่ได้มีโรคภัยแบบพวกนี้มาเยือนเขาก็ไปดูก็จะมีชุมชนอยู่หลายๆชุมชน ในโลกที่อย่าง National Geographic เขาก็ไปทำสารคดีเขาก็ไปดูห้าที่ ทั่วโลกก็จะแบ่งเขาเรียกว่า Blue Zone Blue Zone ก็คือชุมชนคนที่มีอายุยืนที่สุดในโลกห้าชุมชนแต่จริงๆมันก็จะมีชุมชนที่ตกสำรวจกว่านั้นที่ National Geographic ไม่ได้ไปทำแต่ว่าห้าที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะยกอย่างเช่นก็จะมีในกรีซหมู่เกาะของประเทศกรีซหนึ่งในสามเนี่ยอายุเกินเก้าสิบปีซึ่งอายุเฉลี่ยของเกาะเนี่ยก็จะสูงกว่าแผ่นดินใหญ่หลายสิบปีอย่างโอกินาวาของญี่ปุ่น อย่างในสหรัฐอเมริกาก็จะมีอย่างในอิตาลีก็จะมีชุมชนพวกเนี้ยทุกคนก็เข้าไปศึกษาว่าพวกนี้เขาใช้ชีวิตยังไง สิ่งหนึ่งที่พบที่ชัดเจนก็คือคนพวกนี้ไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเมืองก็เป็นกลุ่มคนที่ จะต้องเดินขึ้นเขาใช้แรงงานทำไร่ทำสวนทำนากินอาหารก็จะเป็นอาหารที่เป็น natural food เป็นอาหารที่กึ่งกึ่งเป็น ธรรมชาติก็เป็น plant based ก็หมายความว่า ก็เป็นพืชผักก็เป็นส่วนใหญ่ก็มีเนื้อเขาก็พวกนี้ก็กินเนื้อแต่ว่าก็ไม่ได้กินอัตราส่วนที่มากมายก็กินปลาคือไม่ใช่เป็นวีแกนจ๋าไม่กินมังไม่กินเนื้อไม่กินไข่พวกนี้ก็กินอาหารโดยเฉลี่ยก็เป็นแต่เพียงแต่เป็นอาหารที่เป็นธรรมชาติอย่างกินว่าก็จะเป็นปลาที่จับมาได้ มันก็จะเป็นมันม่วงที่ปลูกพวกนี้ก็จะกินไวน์เขาก็บอกว่าแก้วสองแก้วเป็นเหมือนยาถอนพิษ ให้กับร่างกายในชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตพวกนี้ไม่มีการต้องตื่นมาออกกำลังกายมาเดินสามสิบนาทีพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ตื่นมาเขาก็ออกไปใช้ชีวิตตามปกติของเขาก็คือแบกจอบแบบเสียมทำไร่ทำสวนทำปศุสัตว์ทำฟาร์มพวกนี้ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์คนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้มีความเครียดทางสังคมแบบสังคมเมืองแล้วก็พวกนี้ก็จะเขาก็บอกว่ามันก็มี social contribution ก็คือเขาก็จะมีการจับกลุ่มการเข้าสังคมเขาบอกคนที่สูงอายุแล้วมีสังคมได้ช่วยเหลือคนอื่นได้มีการอยู่ร่วมกันของกลุ่มคนในสังคมเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์พวกนี้ก็จะช่วยให้จิตใจเนี่ยเหมือนกับกระตุ้นกระชุ่มกระชวยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มี อายุที่ยืนยาว ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาคุยกันมาหลังเรื่อง Blue Zone แต่ก็ทำให้มองเห็นว่ามันมีมันมีคนที่แก่แล้วแข็งแรง แก่แล้วยังใช้ชีวิตได้แบบไลฟ์สไตล์ได้ตามปกติพวกนี้ก็ยังปั่นจักรยานได้ทำสวนได้ตัดไม้เดินขึ้นเขาไปแบกผักแบกหญ้ามาขายที่ตลาดพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เขามองว่าเป็นต้นแบบและพวกนี้ก็จะอยู่ห่างไกลกับหมอโรงพยาบาล ก็จะทำให้ มันก็มีคอนฟ lict มีความย้อนแย้งว่าทำไมคนพวกที่อยู่ไกลหมอไกลโรงพยาบาล มีสุขภาพที่ดีกว่าพวกที่อยู่ในบางคนอยู่ติดโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษาแล้วก็เขาก็กำลังค้นพบหลายๆเรื่องว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้คนเรามีอายุยืนกับไม่มีอายุยืนต่างกันยังไง คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยเข้าไปเจาะลึกว่า แล้วเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่ มันมีข้อจำกัดในการแบ่งตัวอย่างเซลล์ไวรัสบางชนิดเนี่ยจะ duplicate หรือแบ่งตัวได้ห้าสิบครั้งแล้วมันก็หมดสภาพ เหมือนกับเซลล์สิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์เนี่ยก็อาจจะโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบปีต้นไม้บางต้นอยู่ที่ ห้าพัน ปี หมาหรือสุนัขเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณสิบกว่าปี ซึ่งก็จะต่างจากเราประมาณเจ็ดเท่า เขาก็เกิดความสงสัยว่าแล้วอะไรมันเป็นตัวกำหนดว่าไอ้เซลล์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละประเภทมันถึงแบ่งตัวได้ มีจุดจำกัดอยู่ธรรมชาติที่ให้มาแค่นั้น อย่างแมลงบางชนิดพอผสมพันธุ์แล้วก็ตาย แต่ส่วนใหญ่ธรรมชาติก็จะให้ถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วก็แพร่พันธุ์แล้วก็ค่อยตายมนุษย์ก็เหมือนกันมนุษย์ก็จนถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าวัยเจริญพันธุ์พอเรา หมด เลยวัยเจริญพันธุ์แล้วเซลล์ก็จะเริ่ม drop ลง นั่นก็เป็นกฎของธรรมชาติอย่างต้นไม้เหมือนกันมันจะโตโตไปจนกระทั่งมัน ออกลูกสามารถที่จะมีลูกมีผลออกมาแล้วก็สัตว์มาคาบเมล็ดไปแล้วก็ เผยแพร่พันธุ์ออกไปได้แล้วมันก็ค่อยๆเสื่อมลงไป สัตว์ทุกชนิดก็เหมือนกันปลาก็วางไข่ปลาแซลมอนก็ ว่ายทวนน้ำไปจนถึงต้นน้ำตกแล้วก็วางไข่แล้วก็ตาย นั่นก็คือกฎของธรรมชาติว่าเราจะต้องเผยแพร่เผ่าพันธุ์ของเราแล้วเราค่อยตาย ทีนี้สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทดลองแล้วก็ค้นพบที่แปลกประหลาดแล้วก็น่าสนใจอันหนึ่งก็คือว่า เขาก็จะมีเจ้าหนอนอยู่ชนิดหนึ่งหนอนชื่อซอเอเรแกนเจ้าหนอนตัวเนี้ยเป็นแมลงกึ่งกึ่งปรสิตเนี่ยมีอายุอยู่สิบสี่วันแล้วมันก็จะตาย นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาเข้ามาทดลองโดยที่เมื่อถึงอายุประมาณสิบสามวันเนี่ยก็เอาหนอนตัวหนึ่ง เข้าไปดัดแปลงยีนที่เรียกว่า เดฟ ทู ของหนอนอีกตัวหนึ่งเนี่ย แล้วก็ดูว่ามันสามารถที่จะข้ามวันที่สิบสี่ไปได้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความ ประหลาดใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็คือว่าเจ้าหนอนตัวนั้นเนี่ยสามารถมีอายุยืนยาวไปได้ถึงสองเท่าก็คือยี่สิบแปดวัน แล้วก็ยังมีตัวเนี่ยที่ใหญ่แล้วก็โตขึ้น เขาก็เหมือนกับค้นพบอะไรบางอย่างที่จะทำให้ เป็นจุดเปลี่ยนในการที่จะเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนมีชีวิตยืนยาวขึ้น เขาก็เลยทดลองกับพืช ก็เอาการดัดแปลงไอ้ตัวเจ้าเซลล์แบบเดียวกันเนี่ย แล้วก็ไปทดลองกับหนู ก็เป็นการดัดแปลงตัวเซลล์เจ้าตัว ดี เอ็น เอ แบบเดียวกัน ก็ค้นพบว่าหนูก็มีอายุยืนขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ต้นไม้ก็จะมีอายุยืนขึ้น ต้นไม้หมายถึงว่าต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ไม่ได้มีอายุยืนยาวมาก ในการทดลองอาจจะไม่กี่เดือน ก็ให้ผลมาในทิศทางเดียวกัน คราวนี้สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบก็คือว่าการดัดแปลงตัวเซลล์ไอ้ตัว เดฟ ทู ตัวนี้ก็คือ เซลล์ในการที่เข้าไปกระตุ้นการจ่ายอินซูลินให้ลดลงให้น้อยลงของเซลล์สิ่งมีชีวิต ถ้าเราเคยคุยกันมาตั้งหลายๆตอนแล้วเราจะเข้าใจว่าการที่ ร่างกายเราจะเอา สารอาหารโดยเฉพาะน้ำตาลเนี่ยเข้าไปในเซลล์เนี่ยจะต้อง ใช้ฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินเนี่ยเข้าไปเป็นกุญแจไขเปิดประตูเข้าไปในเซลล์แล้วก็เอาน้ำตาลกลูโคสเนี่ยเข้าไปสารอาหารเนี่ยเข้าไปในเซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงานอันนี้เขาก็หมายความว่าไงเขาก็หมายความว่าการที่เราหลอกร่างกายให้มีอินซูลินที่น้อยลงเหมือนกับร่างกายหรือเซลล์มันรู้สึกว่าฉันจะไม่มีอาหารกินฉันมีอาหารกินน้อยลงแล้วเซลล์ก็เกิดระบบระบบหนึ่งขึ้นมาอยู่ในโหมดที่จะต้องดูแลรักษาเซลล์ตัวเองให้เป็นพิเศษ มันจะสร้างระบบเหมือนที่เรียกว่าจัดการเซลล์ไม่ให้มีการแบ่งตัวที่ออกไป ยิ่งแบ่งยิ่งตายยิ่งแบ่งแต่คือลดการแบ่งตัวลง ทำให้เซลล์เนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นเซลล์เนี่ยมีอยู่ในโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมดที่ต้องพิเศษอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด นั่นก็หมายความว่ากลับกัน คนปัจจุบันที่มีโรคต่างๆเหล่านี้ เขาก็บอกว่าร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโรคพวกนี้มันน้อยลงแต่โรคพวกนี้มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับการที่เราเริ่มมีอาหารพร้อมกินอยู่ตลอดเวลามีอาหารสามมื้ออาหารว่างเช้ากลางวันเย็นสี่มื้อเรากินอยู่ตลอดเวลาบางคนจิบกาแฟใส่น้ำตาลตลอดเวลาทั้งวันถ้าจะเป็นยุคก่อนเนี่ยถ้าเรารู้ว่าคนสมัยก่อนที่เป็นทำงานออฟฟิศก็จะหยิบกาแฟกินทั้งวัน มีน้ำตาลทั้งวันมีขนมทั้งวันก็กินทั้งวันอินซูลินก็จะหลั่งอยู่ตลอดเวลาการที่อินซูลินหลั่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็พบแล้วเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดระบบเผาผลาญที่เกิดการผิดเพี้ยนก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราก็เคยพูดคุยกันมาแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เขาค้นพบก็ว่าการที่ลดระดับอินซูลินลง ก็ทำให้เซลล์ของร่างกายเนี่ยเกิดระบบระบบหนึ่งที่เรียกว่าต้องเข้าไปดูแลตัวเองเพื่อที่จะจัดการให้เซลล์มีชีวิตที่ยืนยาวได้เพราะว่าเซลล์ตกกระจายที่ เหมือนกับฉันจะไม่มีอะไรกินแล้วนั่นก็ใกล้เคียงกับหลักการของ autophagy ที่ ได้รับรางวัลโนเบลซึ่งพูดถึงเรื่องการ fasting intermittent fasting ก็คือการเว้นช่วงการกินอาหาร เมื่อเราไม่ได้กินอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เซลล์ก็จะเกิดกระบวนการที่ซ่อมเอาเซลล์เก่าเนี่ยเข้ามาใช้ แล้วก็จัดการรวบรวมเอาเซลล์ที่จะเสื่อมสลายเนี่ยเข้ามารีไซเคิลเซลล์ใหม่ การที่เรามีเซลล์ที่แบ่งตัวใหม่น้อยลง ยืดอายุเซลล์เก่าได้นานขึ้น ก็แปลว่าเรามีเซลล์ที่ยังหนุ่มยังสาวอยู่นานขึ้น เพราะทุกครั้งที่แบ่งเซลล์เจ้าปลายหางของเทโลเมียร์เนี่ยก็จะลดลง ปลายหางเทโลเมียร์ลดลงก็แปลว่าเซลล์ตัวนั้นก็จะเสื่อมสภาพลง ทีนี้เขาก็มองว่าไอ้เจ้าอินซูลินที่ลดลงเหมือนกับว่าการกินที่ลดลงมันนอกจากมันจะทำให้สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มีอายุสั้นเนี่ยยืดชีวิตได้นานขึ้นเซลล์มีอายุได้นานขึ้นแล้วก็ยังมีอัตราการมีโรคภัยที่น้อยลงนั่นก็เป็นจุดที่คนหรือนักวิทยาศาสตร์เริ่มค้นพบประตูในการที่จะทำให้คนมีอายุที่ยืนยาวขึ้น หรือแม้กระทั่งมีการเหมือนกับประกาศผลงานวิจัยออกมาแต่ก็เป็นที่ฮือฮาเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาว่ายาเมทฟอร์มินที่เป็นยาเบาหวาน น่าจะเป็นยาอายุวัฒนะที่จะทำให้คนเนี่ยมีอายุยืนยาวเกินร้อยปีได้ทุกคนก็คือฮาใหญ่ ถ้าเรากลับไปดูในรายละเอียดเรื่องนี้เราจะพบว่า สาเหตุที่มีการพูดถึงเรื่องนี้ในประเด็นนี้ก็คือว่ายาเมทฟอร์มินเป็นยาที่เข้าไปควบคุมระบบ อินซูลินในร่างกายไม่ให้มันหลั่งออกมามากพอคนที่เป็นเบาหวานที่ ไม่ได้เป็นมากนักส่วนใหญ่ก็จะได้กินเมทฟอร์มินเนี่ยเป็นยาเบื้องต้นในการจะใช้ในการรักษาเบาหวานเบื้องต้นถ้าเป็นมากก็จะเป็นยาประเภทให้อินซูลินออกมาเยอะหรือฉีดอินซูลินเข้าไปเพื่อเอาน้ำตาลเข้าไปเลือด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นก่อนหน้านี้ก็มีการพูดว่าเบาหวานเนี่ยไม่มีทางหายต้องกินยาตลอดแต่ปัจจุบันก็มีการ reverse ได้ด้วยขบวนการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินแล้วก็การออกกำลังกายซึ่งเมื่อหลังเรามาคุยกันเรื่องนี้ แต่เจ้าเมทฟอร์มินเนี่ยเขาก็พบว่าไอ้คนที่เป็นเบาหวานแล้วมันกินเมทฟอร์มินตลอดเวลาต่อเนื่อง มันมีอายุเฉลี่ยที่มันยาวขึ้น แล้วมันก็เป็นมะเร็งลดลงใน research ก็บอกมันเป็นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจก็ลดลง เขาก็เลยเข้าไปดูว่าจริงๆเมทฟอร์มินเนี่ยที่มาจะมาจากพืชบางชนิดในส่วนผสม ของของไอตัวยาเจ้าเมทฟอร์มินเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คนเนี่ยมีอายุยืนขึ้นเพราะมันป่วยน้อยลง โรคหลอดเลือดน้อยลงโรคหัวใจน้อยลงโรคพวกนี้น้อยลง เขาก็เลยมีเหมือนกับบทวิจัยออกมาแล้วก็คาดการณ์ว่าเนี่ยอาจจะเป็นยาอายุวัฒนะหรือเปล่า แล้วก็เป็นที่ฮือฮาเมื่อสัก สองสาม ปีที่ผ่านมา แต่ก็มันก็มีบท วิจัยอีกอันที่ออกมาว่ากินเมทฟอร์มินมากๆต่อเนื่องนานๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้สูง ทั้งนี้และทั้งนั้นเรื่องพวกนี้เราเองก็เราอาจจะต้องดูเข้าไปลึกๆว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงถ้าระบบการหลั่งอินซูลินที่น้อยลงทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นเราก็กินอาหารที่ค่อยๆ release น้ำตาลอย่างเช่น complex carbohydrate ข้าวกล้อง หัวเผือกหัวมันเราก็ลดแป้งลดน้ำตาลลง เราก็มีการทำ ไอ เอฟ บ้างพวกนี้ก็จะเป็นการปรับสมดุลของระบบ อินซูลินในร่างกายเนี่ยดีขึ้นเหมือนกับที่เราเคยคุยกันอย่างเสมอมาว่ามนุษย์สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ถูกออกแบบมาไม่ได้ให้มีกินทุกวัน กินวันนี้พรุ่งนี้ล่าสัตว์ไม่ได้เรามีไขมันมาสต็อกเอาไว้พอช่วงที่เราล่าสัตว์ไม่ได้เราก็ใช้ไขมันหยุดกินอาหารแล้วเอาระบบ สำรองพลังงานของร่างกายมาใช้แต่ปัจจุบันเรามีกินเปิดตู้เย็นดึกๆเราหิวเราก็เดินไปเปิดตู้เย็นไปเซเว่นได้เขาก็บอกว่านั่นน่ะเป็นสาเหตุสำคัญที่พฤติกรรมการกินที่ทำให้เรา เจ็บป่วยรวมถึงพฤติกรรมที่เราไม่ค่อยใช้ร่างกาย ดังนั้นประตูบานนี้ก็กำลังเป็นที่สนใจแล้วก็กำลังจะเปิดเข้าไปสู่ว่า แล้วอะไรล่ะจะทำให้คนเราสามารถที่จะ ใช้งานร่างกายได้จนวาระสุดท้ายก็คือ จนกระทั่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีตามอายุของเซลล์ที่ควรจะมี ซึ่งกลุ่ม อย่างพวกที่มีอายุยืนยาวในกลุ่มบลูโซนเนี่ย เขาก็บอกว่ากินอาหารก็กินเป็น มื้อๆแล้วก็กิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอีกความอิ่ม เขาก็บอกว่าพวกนี้ก็ไม่ได้กินมากแต่ว่ากินเสร็จพวกนี้ก็ใช้แรงงานใช้ร่างกายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็กินอาหารที่มันก็เป็นคาร์โบไฮเดรตแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็น complex อย่างบางคนที่มีอายุร้อยปีเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนเด็กๆเขาจนเขาก็กินมันม่วงมาตลอดเพิ่งมาได้กินอาหารดีๆเนี่ยเมื่อลูกชายโตแล้วก็ทำงานก็ซื้อข้าวซื้ออาหารให้กิน ซึ่งเขาก็ไปดูมันม่วงก็เป็น complex food ก็หมายความว่ามีสารอาหารเกือบครบทุกอย่างอยู่ในนั้น เขาก็อายุยืนยาวมาได้จนถึงที่บทสัมภาษณ์นั้นก็จะร้อยหนึ่งปีหรือร้อยต้นๆแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะเข้าไป ในแง่ของเอ่อมีความรู้ความเข้าใจเรื่อง การมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็อายุวัฒนะ ซึ่งในแง่ธุรกิจก็จะเป็นธุรกิจที่ทำเงินมหาศาลในแง่เศรษฐกิจคนที่มีอายุมากขึ้นเจ็บป่วยน้อยลงก็จะทำให้ประเทศหรือสังคมเนี่ยมีมูลค่ามีคุณค่ามากขึ้นรวมตัวเองก็มีคุณค่ามากขึ้นวันนี้ก็เดี๋ยวคุยกันเบาๆเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังเรา มาคุยกันต่อในรายละเอียดสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สถานีกินอยู่เป็น three sixty degree Tips of Life here.